เบนนี่นะครับ เหมือนนางไม่ชอบอาหารเปียกรสนี้นะฮะ คือนางจะไม่กินนะฮะ ดมอันนี้เป็นของเหลือที่เบสต้ากินไว้นะครับ แต่เบนนี่นี่มาดมแล้วก็กลบครับ ตลกเบนนี่ฮะ เดี๋ยวคิดว่าเบนนี่ต้องแกะอาหารกระป๋องอื่นให้เขากิน สังเกตได้เป็นล็อตเนี่ยฮะล็อตที่เป็น เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะมันจะเป็นเนื้อแบบเป็นเหมือนเป็นเนื้อเซี่ยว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 อะครับ นี่นะฮะเบนนี่จะไม่กินนะครับอ่ะไม่กินละออกมาลูก แต่ว่าตัวอื่นกินนะครับนี่กำลังทำความสะอาดอยู่ นี่ตัวอื่นเขากินกันเรียบร้อยดีฮะนี่ พี่ปาวานนะครับกับน้องปลาทูเอ้ยไม่ใช่ปาวานพี่บูเวฟกับน้องปลาทู ครับ ครับ ก็กินข้าวกันเรียบร้อยครับเดี๋ยวทำความสะอาดขนกันนะ เล่นกันนะพี่น้อง ก็ทุกตัวเมื่อกี้นี้ก็กำลังไล่เก็บนะครับเนี่ยกินเกลี้ยงกันทุกตัวครับ กินเกลี้ยงกันหมด นี่เบสต้านะครับเบสต้า พอเดินมานี่บูเวฟล็อกเลยฮะ ดูความรักของนาง แต่พอก็เริ่มเงี้ยวๆกันเอาอีกเอา <laughs> นะ บูเวฟกับเบสต้านะครับ คู่รักประจำ CuestHouse ตอนนี้นะฮะ รักกันไปตีกันไปครับ ส่วนเบนนี่อยู่นู่นนะครับ อ่ะงับไหมจะงับกันไหมเอางับกันงับกันงับกัน โอเคมาทำความสะอาดกรงกันต่อเรา สวัสดีครับสวัสดีครับแม่หนูหน่อยสวัสดีค่ะ บูเวฟมาสวัสดีแม่น้องหน่อยลูกมา อ๋อไปกินเหลือ บูเวฟนี่เป็นแผนกเก็บกวาดนะฮะตอนนี้กรงไหนกินเหลือนี่เดี๋ยวฮีตามเก็บครับ อย่างอันนี้เมื่อกี้ของแม่ติ๋มนะครับแม่เก่งก็กินเหลือไว้แค่เศษๆแล้วครับเหลือเลยไม่ได้เยอะ บูเวฟก็จะไปตามเก็บ อาหารเปียกที่เหลือจากกรงอื่นนะครับส่วนกรงแม่ติ๋มนี่จะเป็นกรงอาหารสุดโปรดของทุกคนทุกตัวนะครับดู นะจะเหลืออยู่แค่นั้นนะครับอาหารแม่ติ๋ม ส่วนน้ำเนี่ยไปเก็บล้างอยู่นะครับแต่อาหารของกรงอื่นนี่จะยุบไปบ้างฮะจะพองลงไปบ้าง ตามมากินกรงนี้ละอันนี้เป็นเหลือจากเบนนี่เบสต้านะครับ เสร็จพี่บูเวฟไปครับ เหมือนแมวจะชอบกิน อาหารอันนี้ไม่น่าจะเป็นอะไร รอยัลคานินหรือว่าอะไร จ๋าเรียกอะคะหนูกินเสร็จของหนูหรือยังลูก เดี๋ยวลากินเหลืออยู่หน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ให้พี่ปูเวฟเก็บ ค่ะ สวัสดีแม่น้องหน่อยค่ะ ช่วงหลัง นะครับเบลล่านี่มาอยู่ในบ้านบ่อยขึ้น ก็ซึ่งก็ดีนะครับให้เขาสลับมาอยู่ในบ้านบ้าง ช่วงหลังนี้มาอยู่ในบ้านบ่อยขึ้น แอลขา แอลขาไงคะ ถึงหนูจะอินดี้แต่หนูก็ต้องการคนนะคะ ค่ะ แมวมีตามด้วยนะข้างหลังนี่มีตามบ้างเล็กน้อย กินต่อไหมลูก กินต่อไหมคะ ไม่กินละไม่กิน ไม่กินงั้นเดี๋ยวไปให้พี่บูเวฟ แล้วก็ปลาทูฮะปลาทูกับบูเวฟนี่หายห่วงฮะกินระเบิดมากอ่ะตามเก็บกวาดของเพื่อนลูก เสียดาย ก็ตกแล้วก็ให้ตัวละครึ่งกระป๋องนะฮะโดยประมาณกันกระป๋องเล็ก ส่วนกระป๋องใหญ่นี่ก็แบ่งได้4จานประมาณนั้น กระป๋องเล็กนี่แบ่งได้2จานนะครับ2ตัว แต่ว่าจะกี่จานไม่รู้แหละฮะตัวไหนเหลือบูเวฟเก็บให้หมด เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกรงกันต่อครับ แม่ติมก็กินเสร็จแล้วไปที่ระเบียงละขอถ่ายให้แม่น้องหน่อยนะลูก แหมแยกเขี้ยวให้หนึ่งทีแม่ติม ขอถ่ายให้แม่น้องดูเอ้ยไม่ใช่แม่น้องขอถ่ายให้แม่หนูดูหน่อยลูก แม่ติ๋มนะครับแมวของแม่หนู ติมซ้ำ อัพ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  ไม่เข้าไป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  <laughs> ไม่กวนไม่กวนไม่กวน แม่ติ๋มนะครับเข้าได้กับแมวทุกตัวบนโลกยกเว้นมนุษย์ ส่วนเบนนี่นี่ตามครับเดี๋ยวนี้ไปไหนนี่ตามหายห่วงเลยฮะ เอาบ้านนี้ แม่ติ๋ม เดี๋ยวนี้กำลังทำความสะอาดกรงอยู่นะครับ เดินตามมาแล้วเห็นไหมเบนนี่ อากาศก็ยังดูอบๆร้อนๆอยู่นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอาทิตย์นี้หวังว่าเราจะได้ติดแอร์ นะครับโดนช่างเทมารอบหนึ่งครับเอาจริงๆโดยหลักการนี่2รอบฮะ โดนช่างเทไปนะครับรอบแรกนี่ช่างไม่มาติดรอบ2สั่งไปครับโดน cancel <laughs> คิวน่าจะแน่นมากรอบที่3นี่ได้ช่างดีหน่อยฮะดูมาถามหน้างานเป็นยังไงเรียบร้อยนะครับอาทิตย์หน้านี่น่าจะได้ติดแอร์ละ วัน2วันนี้นะครับหวังว่า แอลนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีแอร์กันแล้วนะลูก นะครับก็จะเปิดปิดเป็นเวลาให้เขานะครับช่วงร้อนๆนี้ก็จะเปิดให้เขา โอเคนะครับโดยรวมทุกตัวสุขภาพดูดีครับตาเบลล่าอัปเดตตาเบลล่าหน่อยก็ไม่มีน้ำตาแล้วนะ วันก่อนยังมีนะครับแต่ว่าวันนี้ดูปกติดีละ สำหรับเบลล่านะครับ ส่วนตัวอื่นก็ปกติดีครับปูเวฟก็อาการที่หูก็ดีขึ้นครับตามลำดับเนาะก็ถ้าไม่มีเรียกว่าอะไรอ่ะน่าเป็นรอยแค่ต้องลองดูขนขึ้นนะ ขอท่าหน่อยได้ไหมครับ ฮะจะมีรอยเว้าๆขนที่หายไปนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบมีสะเก็ดอะไรที่เป็นเชื้อรา โอ้โหเบลล่าเดินตามมาอ้อน ขา แม่แมว introvert แม่แมว introvert ทำไมคะ เบลล่านะครับ ทำความสะอาดไม่เสร็จสักที <laughs> ฮะ ลุงเอสก็ทำความสะอาดกรงไม่เสร็จสักที แต่ละตัวเนี่ย อ้าว เธออะไรเนี่ยประตูไปดมเขาแล้วไปขู่ใส่เขา อย่างช่วงนี้ก็ยังมีพัดลมไอเย็นนะครับเปิดแล้วก็ไว้ที่ โอ่งนะครับโอ่งแมวให้พอเขา ได้ระบายความร้อนบ้างนะครับ แล้วก็น้ำครับมีน้ำเติมให้ตลอดนะฮะทั้งกลางบ้านแล้วก็เก็บน้ำล้างครับจานน้ำแต่ในกรงนี้เก็บล้างอยู่นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดกรงเสร็จจะมาเติมน้ำใส่จานใหม่ให้ โอเคนะครับแมวทุกตัวสบายดีอ่ะบ๊ายบายสวัสดีนะครับจากบ้าน CuestHouse ครับบ๊ายบายครับสวัสดีรอบค่ำ วันอาทิตย์นะครับ